ครับ ครับผม คลิปนี้จะมาบอกวิธีการเสียบหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ อันนี้ก็คือปั่นเรียบร้อยมาหั่นมาซอยแล้วนะครับ ทีนี้จะมาเสียบเป็นไม้ เนี่ยครับวิธีเสียบนะครับ ตัวนี้วันนี้เอามาแค่สามกิโลนะครับ เนี่ยครับ จะจะได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือหนวดครับหนวดยาวหนวดยักษ์ครับ ที่เป็นหัวใหญ่ๆนะครับ เราก็มาเสียบอย่างเงี้ยก็ขายเป็นไม้ละสิบบาทนะครับ นะครับ เสียบตัวนี้เข้าไปก่อนครับนะครับวิธีเสียบ ถ้าเสียบเสร็จเราก็ไปแช่น้ำแข็งไว้นะครับ แช่น้ำแข็งก็แช่น้ำปูนไว้ เวลาเราไปย่างปลาหมึกมันจะเด้งแข็ง สวย อันนี้ผ่านการปั่นเกลือมาแล้วนะครับ นะครับ นะครับ เสียบจะได้อย่างเงี้ยครับ นะครับ ไม้ละสิบบาทครับเนี่ยขายไม้ละสิบบาท ใช้ไม้เบอร์เก้านะครับ ไม้เบอร์เก้า นะครับ จะได้อย่างเงี้ย จะเสียบอยู่ประมาณสี่ชิ้นนะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นหนวดนะครับ หนวดเนี่ยครับ ที่อยู่เงี้ย แล้วที่มันเป็นยาวๆ แล้วหั่น เป็นท่อน แล้วเราก็มาผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ เวลาเสียบไปย่างมันจะสวยนะครับ แต่ก่อนผมเสียบ อันนึงเลยยาวๆครับ มันดูไม่สวยงาม แล้วมันจะเหนียว แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยครับเนี่ย หนวดหนึ่งยาวๆเรามาปั่นแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เรามาหั่น กลมๆแล้วเรามาผ่าครึ่งอย่างเงี้ยครับ ผ่าเงี้ย เราก็มาเสียบ เราจะใช้ตัวหนวดกลางนะครับ หนวดกลางยาวๆครับตัวเนี้ย เสียบอันแรก แล้วตัวนี้ก็เป็นอันที่สอง อันที่สาม ครับ แล้วอันที่สี่นี่ครับ จะเป็นหนวดตัวปลายแหลมมัน มาเสียบนะครับ มันจะได้หน้าตาอย่างเงี้ย เนี่ยครับ นี่ก็คือ ผมขายอยู่ไม้สิบบาทนะครับ เป็นไม้เบอร์เก้านะครับ ไม้เบอร์เก้า จะพอดีจะสวยงาม เวลาเรียงใส่ลังนี้จะได้เยอะมากเลยนะครับ เบอร์เก้า ถ้าเบอร์สิบนี่มันจะเกะกะนะครับ เจ็บแป๊บเดียวครับ อยู่ในกระมังเขียวนี่จะเป็นหมึกดำนะครับ หมึกดำที่ผมลงคลิปแต่ก่อนนะครับ นี่ก็คือเสียบแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณแปดกิโลนะครับ เสียบไว้ นี่ก็คือผมแช่น้ำแข็งกับน้ำปูนอยู่นะครับ แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีครับ ทีนี้เราก็เอาขึ้นมาแล้วก็ไปลงลังน้ำแข็งก็อัดน้ำแข็งกับน้ำเข้าไปนะครับ จะได้ปลาหมึกสดครับ จะเด้งนะครับ เวลาไป เนี่ยครับ เวลาไปวาง มันจะไม่เหี่ยวนะครับ ตัวนี้ส่วนมากผมทำไม่เยอะครับเป็นสามโลเองครับเนี่ยเอามาปนๆกันให้ มันมีหลายหน้า เนี่ยครับเนี่ยไม้ละสิบ ขายง่ายครับขายง่าย อันนี้มันจะออกเป็นหนึบๆนะครับ ไม่เหนียว แล้วก็เวลาเราทานเข้าไปมันจะออกหวานนะครับ เนี่ยครับ นี่แม่บ้านกำลังเสียบอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้สามกิโลนะครับผมเสียบมา ราคาก็ไม่แพงนะครับ ไปดูที่ห้องเย็นได้นะครับ ตามห้องเย็นนะห้องที่เขาฟิตไว้นะครับจะไปซื้อตามตลาดที่เขามาละลายน้ำแล้ว ต้องไปซื้อที่มันเป็นแข็งครับ เป็นก้อนก้อนละสิบโลอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ราคาถูกแล้วก็เรามาแล้วก็มาปั่น น้ำแข็ง ปั่นใส่เกลือใส่น้ำแข็งหน่อยครับ ถ้าปลาหมึกมันเย็นก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ครับ ปั่นไปประมาณสักสามสิบนาทีแล้วมันจะเด้งครับ จะเด้งสวยมาก เราจะมองด้วยตาเปล่าจะรู้เลยครับ แล้วทีนี้เวลาเรามาซอย เสียบซอยหั่นอย่างเงี้ย มันจะสวยครับ เวลาไปวางมันจะไม่เหี่ยว เนี่ยครับ อันนี้ลูกก็ขายดีนะครับนะครับ ผมก็มาปนไว้วันละสามกิโลสี่กิโล ตัวนั้นจะเป็นหมึกดำนะครับในนี้ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเสียบ คอหมึกนะครับ คอหมึกเดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ ผมเสียบไม้ละสิบบาท ทุกอย่างสิบบาทครับ แล้วก็จะมีไข่ด้วยครับ เสียบไข่ด้วย ไข่อาเจนนะครับ ไข่ ไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวขาวล้วน ไข่อมชมพู ขาวอมชมพูนี้เอาไว้ยัดไข่นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมลงไปจะเป็นหมึกดำนะครับ หมึกดำ อันนี้จะเป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับ สองคลิป ถ้าใครดูแล้ว ก็อยากดูคลิปต่อไปก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมลงให้ดู ครับผม แค่นี้ก็จบแค่นี้นะครับ